สวัสดีค่ะพบกับช่องเอ๋อเด๋อแดกอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมากินยำวุ้นเส้นนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย